ชุดน้ำปิดรุ่นใหม่จาก ANTEC ครับ ตัวนี้ ANTEC VORTEX VIEW ครับ แน่นอนครับ พอเราเห็นปุ๊บ ไฮไลท์เขาคือตัวจอตัวนี้ จอตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด ห้า นิ้วครับ panel เป็น ไอ พี เอส แล้วก็สามารถปรับหมุนแนวตั้งแนวนอน หรือว่าหมุนองศาไหนก็ได้นะครับ โดยวิธีการเนี่ยเห็นป่ะ มันจะเหมือนกับที่ติดรถยนต์นะ เวลาเราปรับหมุนอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ล็อกได้เพื่อไม่ให้มันลูดนะ นี่เราปลดล็อกแล้วก็หมุนได้ครับ แนวตั้งก็ได้ พอปลดแล้วก็ปรับได้องศาที่ต้องการคุณก็ล็อกมัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ของ VORTEX VIEW นั่นเอง สเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ รอบพัดลมอยู่ที่ สองพัน รอบบวกลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ปั๊มเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย รอบบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พัดลมไม่มีไฟนะ เห็นป่ะ อ่า เราให้ดูพัดลมไม่มีไฟ เป็นใบทึบแบบนี้ จะมี สอง รุ่น สีขาวและสีดำ อันนี้คือเขาทำเป็นแบบแนวตั้งให้ดูนะครับ สีดำก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะการใช้งานปรับหมุนองศาก็เหมือนกันนะครับ ใครสนใจครับ รอดูครับว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ